กลับเข้าสู่เบรกที่ สาม กับปากมันนะครับ
ที่นี่เขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ
ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถ เอส เอ็ม เอส มาคุยกับเราได้นะครับสี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก
เออ
หรือใครจะโทรมา phone
อืม
phone in เข้ามาดูดวงกับหมอน้องนะครับก็
ค่ะ
ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์สองสอง และ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์แปดแปดครับผม
ใช่ นะคะ
ค่ะ แต่ช่วงนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้กันดีกว่า
ใช่
ไหนๆก็จะใกล้ที่จะข้ามปีไปปีหน้าแล้ว
อืม
ถูกต้อง
นะคะ เดี๋ยวติดตามนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยในเรื่องของดวงปีหน้าด้วยนะติดตาม
เราจะรวบยอดรวบตึงเลยใช่ไหม
ทั้ง สิบสองเดือนเจาะรายละเอียดทุกเดือน
อาทิตย์หน้า โชคแต่ว่าจะบอกว่าก่อนที่จะข้ามไปปีหน้าเนี่ยเราชวนคุณผู้ชมไปทำอะไรดีๆกันดีกว่า
อืม
ไปสวดมนต์ข้ามปีสิคะจะได้
หมอน้อง ใช่ค่ะ
อืม
เกิดสิริมงคลนะเพราะ
อืม
หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ครับว่าจะไปสวดที่ไหนอะไรยังไงห่มอน้อง
ว่า ใช
อืม
ช่วยแนะนำหน่อยครับ
ก็คือที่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 น่าสนใจมากเลยนะคะที่วัดป่าเจริญราษฎร์นี่ก็ดี
ที่ไหนฮะ
วัดป่าเจริญราษฎร์ใกล้ๆนี่เองค่ะที่ลำลูกกาเนี่ย
วัดป่าเจริญราษฎร์ ลำลูกกาค่ะ
อ๋อ
นะคะเพราะว่าที่นี่เขาจะสวดมนต์เนี่ยสวดตั้งแต่เย็นเนี่ยยันข้ามมาอีกวันหนึ่งเลย
อืม
เหรอฮะ
อืม
นะคะข้ามมาอีกหนึ่งวันเลยแล้วก็ตักบาตรพร้อมเลยค่ะ
โอ้โห เรา
ใช่
แล้วตอนนี้ว่าพระอาจารย์พระอาจารย์วีรนนท์นะคะท่านก็จะเหมือนกับอวยพรปีใหม่แล้วก็เหมือน
ค่ะ
อืม
กับสิ่งอะไรที่ไม่ดีจะได้คลี่คลายนะคะจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นหายเกิดมงคลในชีวิต
อืม อืม อืมอืม
นะคะ
ใช่ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยนะ
อืม
ถ้าคนที่อยากจะไปพบกับความสงบจริงๆอ่ะเราเราไปเนี่ยเรารู้สึกเลยว่า
ค่ะ
ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยอยากจะอยู่ไปต่อไปสักเดือนหนึ่งคือแบบ
ค่ะ
อืม
ว่ามันห่างถึงถึงแม้ว่าเราจะโทรศัพท์ไม่ได้
อืม
ไม่มีทีวี ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีอะไรที่เราเคยได้ยินแบบโอ้ขับรถเปิดเพลงแต่มันสงบมันมัน
อืม
ดีมากเลยร่มรื่น
คืออีกโลกหนึ่งอ่ะเราหาซื้อไม่ได้ มีเงินเท่าไหร่ก็หาซื้อแบบ
ค่ะร่มรื่น
อืม
นี้ไม่ได้จริง
พุท
ผมเคยไปวัดป่าสักวัดหนึ่งที่จังหวัดชัยภูมินะครับเป็น
ๆค่ะ
ค่ะ
วัดที่อยู่ในป่าลึกๆเข้าเข้าไปในเขาอีกนะครับเขาจะใช้วิถีชีวิตแบบชาวบ้านจริงๆ
อืม
อืม
เวลากลางวันเนี่ยเขาจะปั่นไฟไปใช้เองเสียบ
อื
ค่ะ
ม
ใช้แบตเตอรี่นะครับกลางคืนเขาก็มีไฟใช้นะแต่ว่ายกแบตเตอรี่แบตนั้นอ่ะมามาเสียบปุ๊บแล้วก็ต่อ
อืม
อืม
ปุ๊บแล้วก็พอถึงเวลาเขาจะนอนทุกคนครับเงียบมากๆเงียบแบบ
อืม
อืม
ลมพัดเหมือนรีสอร์ทดีๆสักที่หนึ่งเลยครับ
ค่ะ
อืม
อืม
คือจริงๆ
อืม
ใช่ไหม
แล้วมันมันก็เป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเรานะคะว่าปีหน้าเนี่ยเราจะได้มีชีวิตการเริ่มต้นที่ดี
ครับผม
อืม
ค่ะ
อืม
นะคะเหมือนกับว่าวันใหม่ปุ๊บได้ทำบุญทำกุศลเลย
อืม
ครับผม
จิตใจเราก็จะเบิกบาน
ปีที่ปีที่แล้วเราไปวัดโพนะเมื่อปีนี้ทำไมเขาไม่จัดนู่นหมอน้องวัด
ค่ะ เหรอคะ
ก็
เชตุพนวัดโพอ่ะ
อืม
ไกลไหมครับ
ก็วัดโพในกรุงเทพ
อืมใน
ผม
นี่เอง
กรุงเทพอ่ะ
ไม่เคยไปนะวัดโพอ่ะ
ค่ะ
เลิศเลิศไปค่ะ
อืมอืม
ส่วนปีที่แล้วนะคะไปที่พิจิตรค่ะ
ไป
อ
วัดหลวงปู่ค
อืม
ืม
รูบาอาจารย์สวนโพธิสัตว์ทับคอ
ฮะฮะ
นะคะหรือว่าใครที่อยู่ใกล้ๆก็ไปร่วมกันได้ไปสวดมนต์ภาวนาข้ามปีเกิดมงคล
อืม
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 อย่างใหญ่เลย
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าไปวัดป่าต่างๆนอกจากสิริมงคลนอกจากบุญที่เราทำแล้วเนี่ยเรายังได้สุขภาพที่ดีด้วยนะครับอากาศถ่ายเทสะดวกนะ
ยิ่งใหญ่มาก ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่
ครับแล้วก็มีแพทย์พันธุ์ไม้ต่างๆให้เราได้ชื่นชมกัน
ใช่
เออ
ค่ะ
เออ
ใช่
<laughs> นี่เดี๋ยวกันพูดถึงสุขภาพเพราะว่าเห็นหมอน้องเล่าว่าเอ่อช่วงนี้คนป่วยบ่อยแล้วตัวหมอน้องเองก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งลาลงจากโรคป่วยหัดอะ
เพิ่งป่วย
ถูกต้องค่ะ
เนาะ ใช่ไหม
ก็ถ้าเกิดแล้วว่าเราร่างกายเราอ่อนเพลียนิดนึงเราก็จะไวมากค่ะ
อืมจะไว
ค่ะ
พอดีลูกชายเป็นออกหัดไง
มาก อืมอืม
ก็ติดถึงคุณแม่ด้วยเลย
อืมอืม
ไวมาก
เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเออปีเนี้ยเป็นปีที่เราก็ต้องระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราดูแลสุขภาพกันด้วยเพราะพี่หนึ่งเองก็แย่ปีนี้แย่
ครับ
ไม่รู้ปีหน้าจะดีขึ้นไหม
ต้องออกกำลังกายอะค่ะพี่หนึ่งค่ะ
ออกนะออกอย่างต่อเนื่องนะตัวเอง
นะคะ
เออเราออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง
ด้วยด้วยสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับสามารถ
ใช
อื่
ทำให้คนเราเนี่ยเอ่อเป็นไข้ได้ในเวลาที่รวดเร็วมาก
ม ใช่
ไม่แน่นะ
แต่อยากจะบอกว่าเพิ่งหนาวไปได้สองวันเมื่อวานนี้ร้อนอีกแล้วนะจ๊ะจีจี้
ไม่ก็ก็อากาศอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ
ค่ะ
เออ
กำลังจะหารูปวัด
อ้าวสายเข้าสายเข้าเออเออหามาหามา
ไม่หาไม่เจอไม่เป็นไร
อ่า
เหรอ
เอาไปก่อน
รับสายก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เอ่อวันวันที่สิบสี่พฤษภาค่ะ
สิบสี่พฤษภาปีครับ
ตรงกับวันอะไรคะ
ปีปีมะเส็งสองห้าสองศูนย์ค่ะ
ปีวันอะไรคะวันจันทร์วันอังคารคะ
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์
วันเสาร์วันเสาร์
อยากทราบเรื่องอะไรครับ
วันเสาร์
การเงินกับสุขภาพค่ะ
การเงินกับสุขภาพแล้ว
การเงินกับสุขภาพนะ
จ้ะ
กันเนาะ
ตอนนี้บอกว่าในเรื่องของการเงินการทองนะคะ บอกว่าการเงินการทองของคุณในช่วงเนี้ย จะมีเข้ามาแน่นอนนะคะ การเงินของคุณจะได้โชคได้ลาภมีเงินมีทองเข้ามานะคะ แต่นี้บอกว่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยคุณต้องระมัดระวัง เพราะว่าคุณคุณมีโรคประจำตัวนี่ใช่ไหมคะ
อืมใช่เป็นภูมิแพ้
เป็นมานานมากแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นภูมิแพ้ค่ะ
เป็นภูมิแพ
ใช่ตอนนี้น้อกเหนือจากภูมิแพ้คือต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคหัวใจด้วยนะ
อืม
อืมผมไม่ได้เป็นนะ
นะโรคหัวใจค่ะ
จะเป็นแบบว่าปวดหัวค่ะปวดหัวทุก
คือในดวงอ่ะมันเหมือนกับว่าต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ
มีประจำเดือนนะอ่า
โดยเฉพาะในช่วงปีนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
จ้ะแล้วมีอย่างอื่นที่ถามอีกไหม
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะไม่มีค่ะ
ค่ะขอให้โชคดีนะคะ
อ๋อค่ะขอให้โชคดีค่ะดูแล
อืม
ขอบคุณค่ะ
แป๊บแป๊บ
สุขภาพนะคะ
ค่ะไปละ
อ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หลุดละ
ขอบคุณค่ะนางคงจะไปทำอะไรเราแป๊บหนึ่ง
หมดแล้ว
นาง
แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
นางนางคงจะเพิ่ง
เออ
นางคงจะ
คิดออก
ใช่
อย่า
อ๋อ
อย่าพาผมเรียกนางเลยครับ
นาง
<laughs> ผมจะติดไปด้วยแล้วเนี่ย
อ่ะนะคะเรื่อยๆแล้วกันนะคะ
นาง
ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง และ ห้าศูนย์แปดแปด อย่างที่บอกแหละเมื่อกี้กำลังหารูปวัดป่าเจริญราษฎร์
เออ
อืม
ก็จะเป็นแบบ
อืม
คือนึกถึงว่าเราขับรถไปถึงคลองสิบเอ็ดแล้วเราก็เข้าไปที่ทางเล็กๆแล้วก็จะเจอกับเออวัดที่เป็นธรรมชาติอะค่ะ
อืม
อืม
แต่มันจะไม่ได้ใช่รูปวัดคืออย่าไปจินตนาการว่าวัดนะเป็นสถานปฏิบัติ
เอ๊ะฉันว่าที่
ถูกต้องค่ะ
ธรรม
เดียวกับที่เราไปแน่ๆเลยพอบอกคลองสิบเอ็ด
ที่ไหน
เป็นป่าเขาลำเนาไพรเป็นน้ำเย็น
ใช่เขาจะไม่มีเขาจะไม่มีศาลาอะไรสวยงามมากเลย
ไม่มี
ก็
เนาะ
ค่ะ
เพิ่งกำลังสร้างค่ะตอนนี้กำลังสร้าง
กำลังสร้างเป็นโบสถ์
เอ๊ะรู้สึกเราไปเราเคยไปแล้วล่ะ
โบสถ์
ค่ะ
เออใช่ใช่
กำลังสร้างเป็นโบสถ์โบราณไม
พอบอกว่าคลองสิบเอ็ด
ใช่โบราณไม้ซึ่งถ้าใครเขาบอกว่าคนที่จะขึ้นไปปฏิบัติธรรมบนนั้นได้เนี่ยคือจะต้องอยู่ในระดับจะอะไรนะคะอาจารย์น้อง
้นะคะ ค่ะ ก็จริงๆก็ได้หมดแล้วนะ
อาจริงเหรอ
คือว่าเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคนเรามันต้องมีจุดเริ่มไง
เออ
อ่า
เริ่มจากเล็กไปหาเหมือนเรา
อืม
เอ
เรียนอะ
อ่าใช่
เริ่มไป
อ
ใช่
เรื่อยๆจริงๆได้หมดอะค่ะขอให้ให้มีใจที่อยากทำมุ่งมั่นแล้วกัน
เออ
อืม
วัดบางวัดหรือสำนักบางสำนักเนี่ยเขามีนโยบายว่าบุญเนี่ยการทำบุญสามารถผ่อนได้จริงไหมครับหมอน้อง
ค่ะ อ่าผ่อนบุญคือ
เช่น สมมุติว่าอ่าเราตั้งการทำบุญของเราไว้ที่วัดนี้ประมาณสัก หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนั้นเรายังไม่มีตังค์เลย
อืม
ทางวัดก็บอกว่ารูดการ์ดก่อนได้ครับ
อ้ยาจริงเหรอ
อ๋อ
จริงแล้วค่อยๆผ่อนได้
เฮ้ย จริงเหรอ
บางวัดนะครับ ผมไม่ได้เจาะจงว่าเป็นวัดไหนแต่ผมรู้มา
เหรอ
แต่เราว่าไม่ดีนะถ้าถ้า
เออ
คือ
ทำให้เราลำบากขนาด
ใช่ใช่
คือ
นั้นน่ะ
ใช่ลำบาก
จริงๆการทำบุญน่ะนะคะจริงๆทำมากทำน้อยทำเงินบาทเดียวก็ทำได้แล้วขอให้อยู่ที่ศรัทธานะ
อืม ครับผม
เพราะว่าการทำบุญมันแบบว่าถ้าไประบุมากแล้วทำให้เกิดทุกข์มันก็ไม่ไม่น่าจะ
ใช่ผมว่าทำอย่างนั้นน่ะอาจจะเกิดทุกข์กับเราได้นะ
แฮปปีเนาะ
ก็ใช่อ่ะสิ
เราจะยิ่งบาปด้วยเนาะมันบาป
อืม
อืม
ที่ใจเราหรือปะคือเราแบบ
อืม
ไม่รู้สิมีคนบอกเหมือนกันว่าว่าถ้าทำแล้วลำบากไม่ดี
ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยไม่เห็น
อืม
เราทำแบบที่กำลังเราได้ดีกว่าเนาะ
ด้วย ใช่
ค่ะ
ครับผมอ่า
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ โทรจากจังหวัดอะไรเอ่ย
ระยองค่ะ
จ้า
ระยองนะครับอ่าบอกวันเดือนปีเกิดเลยครับ
วันเสาร์
จ้ะ
จ้า
ที่สิบพฤษภาคมค่ะ
สิบนะคะพฤษภาคม
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ อายุหกสิบค่ะ
จ้าอยากทราบเรื่องอะไรคะ
อยากจะทราบว่าจะมีลาภลอยอะไรไหมคะ
อ๋อจ้ะ
อืม
และ
ตอนนี้ว่าถ้าถามถึงในเรื่องของลาภลอยนะคะมีโอกาสเข้ามาแล้วค่ะนะคะการเงินการทองของของของตัวของคุณพี่เองเนี่ยในช่วงปีนี้ไปนะก็จะดีขึ้นนะ
บ้าน
จ้า
คะการเงินจะดีขึ้นมีโชคค่ะนะจ๊ะ
ค่ะ บ้านเลขที่แปดสิบห้าทับหนึ่ง
แปดสิบ
อ่า
ดีไหมคะ
ห้าทับหนึ่ง
แปดสิบห้าทับหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่บอกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวเสียนะคะคนที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ยบางทีจะอารมณ์ร้อนสักนิดนึงเป็นไหมคะฮัลโหลได้ยินไหมคะ
อืม
ได้ยินค่ะ
จ้ามันจะเป็นมันจะเป็นบางช่วงอะค่ะนะคะจะอึดอัดต่อกันบ้าง
อ่ะเป็นไหม หมายถึงคนในบ้านนะคะคุณพี่นะคะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะคะจะเป็นในเรื่องของอารมณ์อารมณ์ร้อนหน่อย
ค่ะนะคะ
นะคะแต่ไม่เสียค่ะใช้ได้ค่ะ
แต่ที่บ้านที่บ้านรู้สึกจะไม่ค่อยมีใครอารมณ์ร้อนนะคะ
อ๋อไม่ไม่มีเหรอคะไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีใครอารมณ์ร้อนค่ะที่บ้านนี่รู้สึกจะไม่เคยมีเรื่องเถียงกันเลยค่ะ
อ๋อก็ดีเนาะคือบอกว่าในดวงอะนะคะถามว่าบ้านเลขที่หลังเนี้ยเป็นยังไงคือนำด้วยอาทิตย์อาทิตย์ก็คือในเรื่องของความเป็นระเบียบวินัยนะคะแต่ว่าในเรื่องของการเงินน่ะที่ส่งผลนะคะเพราะว่าในดวงเนี่ยมันจะไปกระทบเรื่องเงินทองด้วยนะคะมันจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวเสียนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
มันจะเป็นช่วงๆเนาะ
ค่ะ
ได้จ้ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
จ้ะขอให้โชคดีมีความสุขค่ะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราตัด
ค่
ค่ะ
มาที่ เอสเอ็ม
ะ
เอส กันบ้างดีกว่านะครับวัน
ค่ะ
สุก
ศุกร์ที่ เก้า มีนาคม พศ หนึ่งหก
ค่ะ
ค่ะ
อยากถามเรื่อง
เวลาสี่โมงเย็นด้วย
การงานและการเงินแล้วกันครับ
ค่ะ
ค่ะการงานการเงินนะคะบอกว่าสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะคะในเรื่องของการงานในปีเนี้ยของของคุณเขาเนี่ยก็ยังไปได้เรื่อยๆนะ
อืม อืม
อืม
มันมันมีความยิ่งใหญ่ในที่ไกลๆอ่ะหรือว่างานที่เกี่ยวกับงานที่
อืม
ต้องต้องเดินทางอ่ะจะประสบความสำเร็จ
อืม
นะคะตอนนี้บอกว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยในช่วงเนี้ยมันก็มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานเข้ามานะคะเขา
ค่ะ อืม
อืม
เรียกว่าถ้าจะได้งานเนี่ยจะได้ได้ที่ไกลสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะคะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการเงินเนาะ
ค่ะ
การเงินการทองในช่วงเนี้ยมันมันมันก็จะอึดอัดบ้างเป็นช่วงๆสะดุดบ้างแต่
สะดุดบ้าง
อืม
ไม่ถึงกับเสียหายมากนักนะแต่ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยของคุณในช่วงนี้สุขภาพคุณก็ส่งผลถึงเนาะส่งผล
ครับผม
อืม
ในเรื่องของเกี่ยวกับในโรคโรคเก่าๆอะโรคกระดูก
โรคประจำตัวอะไรอย่างงี้กระดูกเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ กระดูกค่ะกระดูกคนนี้มีปัญหาที่ที่พวกระบบกระดูกได้ด้วย
อืม
อืม
นะคะณตอนนี้เอาแค่ช่วงเวลาช่วงนี้นะคะที่ส่งผลถึงคุณน่ะ
ค่ะ
นะคะ
นะคะสำหรับ เอสเอ็ม
ได้ค่ะ
เอส นี้นะคะศุกร์ที่เก้ามีนาคมก็คงจะฟังอยู่นะคะก็ตามนั้น
ค่ะ
อืม
ใครอยากรู้ละเอียดกว่านี้ย้ำกันอีกทีนะคะขึ้นเบอร์เลยนะคะก็อย่างที่บอกว่าละเอียดมากภายใน
ค่ะ
อืม
แบบคือสี่สิบห้านาทีอะเต็มที่เลย
จ้ะ
ครับผม
บอกทุกเรื่องวิธีแก้ด้วยอะไรด้วยสามร้อยบาทนี่ถูก
อืม
ค่ะ
มากเลยนะคะ
เออ
เหมือนเป็นการทำบุญกันละกัน
เบอร์อะไรครับหมอน้อง
ค่ะ
เบอร์อะไรครับบอกอีกทีหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะหกหนึ่งหนึ่งหกห้าหกเก้าค่ะ
อื
จ้ะ
ค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนเบรกเอาอีกสัก
ม
เอส เอ็ม เอส หนึ่งไหมสอง เอส เอ็ม เอส แล้วกันนะคะเมื่อ
อืมได้ครับ
ค่ะ
กี้มีคุณสุภาพร
ค่ะ
บอกปีเกิดมาด้วยเนี่ยเสาร์ปีเถาะ
เออ วันเสาร์ปีเถาะ
อืม
เดือนสี่เอ้ยไม่ใช่วันที่
ค่ะ
วันที่สี่มกราคมปีหนึ่งแปดค่ะอยากรู้เรื่อง
สี่มค เออ
ค่ะหนึ่งแปดเนาะ
โชคลาภจะได้ไหม
ตอนนี้บอกว่าถ้าถามถึงโชคลาภอ่ะก็มีเกณฑ์เข้ามาเนาะในปีนี้ของคุณเขาเนี่ยมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในเรื่องของการเงินนะคะการเงินการทองคล่องตัวนะคะค้าขายดีแต่นี้ว่าเกิดปีเถาะปีก็โอเคอะทายว่าดีแล้วกันนะคะเพราะว่าในดวงของเขาเนี่ยดาวมันเข้ามาและในเรื่องการเงินการทองในปีนี้จะประสบผลไปในทิศทางดี
อืม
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 นะคะจ้ะ
นะคะอ่ะมาต่อเลยค่ะวันนี้ เอส เอ็ม เอส นะพอหมอน้องมา
เอ๊ะคุณสุภาพรนะฮะ
อืมใช่
อ่าจะจะเป็นอันอันอัน
อันเดิมเปล่าลูก
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าอันหมายถึงว่าเดี๋ยวดูอันใหม่ต่อ
เก่าค่ะ อ่า
อ๋อฮะ
แต่จะบอกว่าเอสเอ็มเอสวันนี้ไม่มีประเน่งเลยนะ
อ่างั้นเดี๋ยวผมขอนอกเรื่องก่อน
จ้ะ
อ้าวกำลังจะขอนอกเรื่อง
จ้ะ
<laughs> อ่ารับสายก่อนนะครับสวัสดีครับ
<laughs>
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะเสียงดังนิดนึงนะคะ
ครับผมครับ
ครับโอเคครับ
ครับบอกวันเดือนปีเกิดเลยครับ
ครับวันที่ห้ากันยาครับ
ห้ากันยาอุ้ยถ้าเป็นห้าพฤศจิกายนนี่เนื้อ
เป็น
พอ
คู่เลยเนี่ย
วันอะไรจ๊ะ
วันพฤหัสครับอาจารย์
จ้าอยากทราบเรื่องอะไรคะ
อาจารย์ปีปีนี้เอ่อจะทำบุญปีใหม่อะทำทำบุญอะไรดีครับ
อ๋อจ้ะได้ค่ะสำหรับคุณเนาะบอกว่าในในเรื่องที่ว่าทำแล้วส่งเสริมเนาะอ่าของคุณเนี่ยอืมในปีนี้จริงๆบอกว่าทำได้หลากหลายแหละเนาะทำได้หลายอย่างแหละแต่ว่าถ้าจะเอาโดดเด่นจริงๆอะนะคะในเรื่องของลาภผลเงินทองเนี่ยให้คุณทำบุญกับโรงพยาบาลเด็
ครับผม อ๋อทำโรงพยาบาลโรงพยาบาลนะ
ถูกต้องค่ะ ทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธพระป่วยอย่างเงี้ยค่ะเราไปสมทบทุนด้วยเนี่ย ทำให้คุณนะเกิดในเรื่องของลาภผลเงินทองจะเข้ามาและเข้ามาเยอะนะส่งผล
อ๋อครับ
เข้ามาเยอะด้วย
ถึงคุณดีเข้ามาก้อนใหญ่ได้
ครับ
ลด
นะคะ
ครับ ได้ <laughs> ครับเอออาจารย์อาจารย์แล้ววันวันที่หนึ่งอาจารย์ไม่อยู่ใช่ไหม
จ้าจ้า อ่าไม่ค่ะวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งที่นี่
มา
วันที่หนึ่งค่ะเรา
อ่า ค่ะ
โยโยค่ะ
เราเราอยู่ค่ะ
แต่เดี๋ยวจะว่ากันอีกที
อืม
ค่ะอยู่ค่ะ
หนึ่ง
ได้ค่ะ
อาจารย์อยู่ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ไม่ไม่อาจารย์อาจารย์อาจารย์ไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่ส่วนตัวใช่ไหมวันที่หนึ่งอ่ะ
อ๋อดูค่ะดูดู
อ๋อ
โทรไปเบอร์
ตลอดค่ะ
อ๋อเหรอ
ส่วนตัวได้เลยจ้ะ
คือคุณสามารถโทรเข้าไปได้ตลอดเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมีการล็อกคิวกัน
อ๋ออ๋อ อ๋อไม่ผมนึกว่าอาจารย์ไม่อยู่ไงก็เลยว่าไม่ไม่ไม่กล้ารบกวนกลัวเดี๋ยว
นะคะ อ๋อคือคือทำงานทุกวันนะคะ
<laughs> นึกว่าอาจารย์จะไปทำบุญ
ไม่มีวันหยุด
<laughs> ไม่มีวันหยุด
นึกว่าอาจารย์จะ นึกว่าอาจารย์จะไปทำบุญที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าไม่
ไปค่ะไปไปด้วยค่ะตอนนี้ว่าเราก็คือแบ่งแบ่งจัดสรรปันส่วนเวลาเอา
ก็เลย
อืมรถ
อ๋อ
นะคะ
อ๋ออ๋อได้ครับได้
ค่ะขอให้โชคดีมีความสุขค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะ
แต่ต้องขอบอกก่อนนะว่าการจะโทรไปหาหมอน้องต้องโทรไปนัดคิวก่อน
อันนี้ ฮะ หมอ
ค่ะถูกค่ะ
โทรไปเลยจะไม่ได้คุยนะ
อืมอร่อยนะ
ถูกต้องค่ะ
เออ
อืมอร่อยเชียว
ก็คือโทรโทรเข้ามาก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยล็อกคิวกัน
ค่ะกรุณาดูมงกุฎของดิฉันนะคะ
มีเวลาอีกสักนิดไหมอ่ามีอีก
พี่เน่งคะหลับได้เลยค่ะเอาผมมาปิดบกหน้าแล้วหลับได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทำเป็นว่ากำลังทำรายการอยู่
ค่ะ
เนี่ยบอกว่า
ดิฉัน ดิฉันปาร์ตี้ดึกมากค่ะเมื่อคืนนี้อู้ยคิวแน่นค่ะคุณ
อุ้ย สาวเก้ามีนาอันนี้เหมือนเก้ามีนาเหมือนกันแต่เกิดสามสี่ถามเรื่องโชคการเงินโอ้ยเยอะไปเอาอะไรดีเลือกเอา
เอาการงานกับความรักแล้วกันครับ
อ่าโอเคการงานกับความรัก
สามสี่เหรอคะ
ค่ะ
สามสี่อันนี้ถามเรื่องการงานเนาะในเรื่องของการงานในปีเนี้ยเนาะของคุณเขาเนี่ย
เป็นไงคะ
เอ๊ะงานที่ที่ในตอนนี้ถ้าเกิดสำหรับคนที่ว่างงานอยู่อะนะคะมันก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ
อืม
อืม
แต่มันจะเป็นลักษณะงานที่ต้องเดินทางไปไกลขึ้นกว่าเก่า
อืม
อืม
นะคะแต่นี้ว่าบอกว่าในดวงเนี้ยบอกว่าถามว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะนะคะโชคลาภดีนะคะ
อืม
ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยความรักของคุณก็ happy ดีนะในช่วงนี้ไม่มีปัญหาค่ะ
อืม นะคะ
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 เออ
จ้า
จะไปดูลงลึกกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะแต่ว่าอันนี้
ใช่
ค่ะ
ก็คร่าวๆว่าไม่มีอะไรนะคะ
ใช่
อืม
การงานก็อาจจะต้องแบบว่าไปไกลหน่อย
นี่
ถูกต้องค่ะ
นี่อาจารย์มีเรื่องหนึ่งที่จะคุยกันนอกนอกรอบนอก
หืม ว่า
เรื่องเยอะใช่ไหมคะ
เรื่องนิดนึง เรื่องเยอะปัญหาเยอะ
อืม อุ้ยก้อยรัชวิน
คนเรา <laughs> ง่วงแล้วเนี่ยต้องหาเรื่องทำให้ไม่ง่วง
เอาว่ามาค่ะคุณแม่
นี่คนเราบางทีแปลกเนาะอยู่กรุงเทพแต่เราไปรวยนู่นอยู่ประดังเบซาอะไรเงี้ย
ใช่ถูกค่ะ ค่ะ
ลูก
เนาะ
ค่ะ
ลูกจะบอกอะไรให้นะ
ว่า
คือลูกอะพูดถึงเรื่องว่าไปรวยไกลๆอะ
อืม
อืม
หนูไม่ได้ดัดจริตนะคะหนูพูดจริงๆคุณผู้
อืม
อืม
ชมคือหนูอะหมอดูก็หลายคนก็ทักบอกว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยไม่รู้ทำไมแต่อยู่เมืองไทยเนี่ย
อืม อืม
คือเหมือนเราอะไม่ได้จริงๆแล้วไม่ได้เป็นที่จะมาเกิดเป็นคนไทย
อ
เพราะว่าพอไปอืยู่ทางแถบอินโด
ม
อืม
สิงคโปร์มาเลอะไรพวกเนี้ย
อืม กับรวย
เงินเยอะมาก
กับเงินอัพฟาด
ค่ะ
หนูได้เงินเป็นก้อนแบบใหญ่
อืม
อืม
มาก
เงินที่นู่นเขาจ่ายเป็นก้อนเหรอครับ
คือ
เป็นก้อนขี้ไหมคะ
ค่ะเป็นก้อนนะ
ก็ได้เยอะมันเป็นก้อน
อ๋อ อ
เออ๋
อ
แต่เขาบอกว่าแต่เราไม่ได้ว่าว่าเราอยู่ประเทศนี้แล้วเราไม่ดีไม่ใช่แต่คืออยู่แล้วเราจะไม่ได้เงินที่เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ
เออ
ค่ะ
อื
ไงจริงไหมคะ
คือ
ม
คือจริงๆในบางดวงอะนะคะเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนอย่างเช่นเราเกิดที่เนี่ยเราจะไปเจริญรุ่งเรืองในที่ที่ไกลเหมือน
ค่ะ
อืม
เออ
เหมือนข้ามจังหวัดไปเหมือนกับว่าอยู่อยู่เชียงใหม่ไปมีความเจริญในที่ไป
ข้ามประเทศ
ค่ะ
สายอีสานไปสายใต้หรืออะไร
อืม
จ้ะ
อย่างเงี้ยมันแล้ว
ครับผม
จ้ะ
แต่ไง
ครับ
มันก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
มันได้ค่ะไม่จำเป็นว่าถึงเมืองนอกหรอกค่ะไอ้ที่ว่าทำงานที่ไกลเนี่ยคุณอาจจะไปแค่ว่าคุณอยู่ชลบุรีแต่คุณจะไปอยู่
อืม
ขอนแก่น
อ่า
อย่างเงี้ย
เหมือนที่นี่อยู่
อืม
ก็ถือว่าไกลแล้ว
เลยแล้วมาดังอยู่กรุงเทพนี่
นะถูก
อ่
ใช่ไหม
ใช
ต้อง
าใช่
่
อันนั้นน่ะเขาเรียกว่ามีความเจริญในที่ไกล
ใช่ใช่ อ่
อ
นะคะ
า
ืมแต่จริงๆเนาะมันก็มันก็เป็นไปได้นะคะ
จ้า
ใช่
เป็นไปได้ค่ะ
หมอน้องบางทีนะคะ
ใช่
นะคะ
อืมลดเนาะคุณแม่อะไรอะไรคะอะไรคะ
ก็ดิฉันเนี่ยหวังว่าดิฉันหวังว่าดิฉันเนี่ยไปอยู่อิตาลีเนี่ยอยู่เดือนเดียวจริงๆไม่สะใจนางนะดิฉันอยากจะ
อิตาลีอิตาลีอิตาลี
อิตาลีเลยเหรอ
อยู่เป็นปีเออไปอยู่มิลานเดือนหนึ่งเต็มๆอ่ะกะจะไม่กลับกะจะหนีวีนะ
มิลานหรือแม่สลอง
ด้านไม่ได้อยู่เออ
เออ
อยากอยู่เป็นเดือน <laughs> อะไรยะมึงนินทากลางอากาศว่ามา
<laughs>
ระยะเผาขนมากเลย
เออระยะเผาขนเลย
เออ
ไม่ได้ถ้าวันไหนเราไม่ได้กัดพี่เน่งหรือแซวพี่เน่งอ่ะมันเหมือนรายการข่าวสีสันนะพี่
เออ ใช่
ค่ะ
เน่ง
เออ
ไม่
หลาย
อ่ะ
ได้
หลาย
พักเบรกพักเบรก
หลายคนทางบ้านครับอาจจะอยากอยากจะได้เงินเป็นก้อนของเขาบ้างแต่ช่วงหน้ามาดูกันดีกว่าว่าใครจะมีโชคทางนี้นะ
เออ ใช่
อ่าพักสักครู่เดียวครับ
เบรก
ค่ะ
เกลียดเกลียดตอนบอกจ่ายเป็นก้อนเนี่ย
เบรก